สบายดีพี่น้องลุงป้าอาทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก๊อปปี้ก็ได้มาส่งเขาน้องคำนำโชคอีกแล้วพี่น้องกำลังสิกลับบ้าน
มันถึงกับบ้าน
พ่อเพิ่นก็นั่งท่าลูกชายอยู่เนาะ
แพงเด้
นั่งนั่งนั่ง เออ กลัวสิมาตีก็คูงแล้วงู
<laughs> เพิ่นเอาลูกนั่นแหละเนาะพี่น้องผัวใหม่เมียใหม่ยังเอาลูกบ่ค่อยเก่งเดะเป็นได้ความรู้สึกพ่อแพงแรง
แพง
คันบ่แพงแล้วมาให้เราซะคันบ่แพงนะ
แพง
แพง
<laughs>
น้องคำที่ไรมาตุกกามือแพงแล้วเนาะมีลูกผู้เดียวเอาลูก มาพูดใจคือว่าตุกกาเลย
มันแพงเด้อพี่น้องเอ้ยแพงแรงหั้นนะ
สำลมหายใจนี่
ลูกชายเพิ่นบ่รู้ว่าใหญ่มาสิขี้ดื้อส่ำใดเนาะจักว่าขี้ดื้อคือพ่อบ่จัก
อยู่ที่พอ
<laughs>
พอพี่ดิ พอห้องดังดัง
เจ้าว่าพ่อเป็นชายเลาะบ่จักพี่น้องเจ้าว่าลูกก็สิเป็นชายเลาะคือกันบ่จัก
พอมันใช้แล้ว
นักเลงบรรณปงเลยพี่น้องลูกเพิ่นน่ะ
ว้าวแม่นได้ นักเลงมันขึ้นประวัติของมันเลยนักเลงนี่จะคือว่าแบบไปลองเพลง
<laughs> ของเพลงเพิ่นใช้เฮฮาเด้อพี่น้องบ่ต้นกล้ามักแบบ
ใส่เฮฮา
เพิ่นต่อย
ม่วนคนมักม่วน
คนมักม่วนแบบว่าต่อยพอกต่อยพิณก็เป็นหั้นนะ
ลมดี ร่าเริง เป็นคนแบบร่าเริงนะ
แม่นแหละ เพิ่น
ลูกออกมาก็สิมักม่วนคือพ่อ
มักไปแบบรถฮอกรถแห่ไปแบบนั้นนะเพิ่นนะ
เอ้ยเป็นนักพ่อมันคนลูกอ่อน
ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนเพิ่นว่า <laughs>
คนลูกอ่อน ที่อยากลูกไปนำเราปี
แม่นแหละ
ตอนช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็บ่ได้ไปแล้วล่ะอาจสิได้หยุดก็หยุดแต่พุ่นน่ะหยุดมาแต่พุ่นโควิดเข้าแล้วก็บ่ได้ไป
โควิดหลายเนาะช่วงนี้เนาะบ่ค่อยมี
มื้อนี้เราก็มีงานต่อ
เพิ่นมีงานเนาะ
มื้อมื้อนี้ก็ไปงานต่อพอไปงาน
ไปงานพอเพิ่นคนขยันเด้พี่น้องเอ้ยบ่าวต้นกล้านี่ เพิ่นเฮ็ดงานรับจ้าง
รับจ้างต่อ
สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นมาปานใดเพราะว่าเพิ่นคาเวียกคางานเพิ่นหลาย
รับจ้างหาเงิน
หาเงินเพิ่นว่า
เตรียมคลอดลูก
เตรียมคลอดลูกเพิ่นว่า
ตอนนี้คลอดแล้วแล้ว
เพิ่นดีใจแรงเว้าบ่อยากออกเลยพี่น้องเอ้ยเว้าบ่อยากถูกแล้วดีใจได้ลูกชาย
ถึงว่าเงินมันสิหามายากแต่ว่าเราเห็นหน้าลูกเราปลอดภัยมันก็เสียเงินไปเท่าใดก็บ่เสียดาย
แม่นแหละ
ถึงเสียเงินหลายก็บ่เสียดายเราเห็นหน้าลูกเราปลอดแม่ก็ปลอดภัยลูกก็ปลอดภัย
อืม แม่น
เราก็ดีใจ
เพิ่นยัง
หมดถึงมันสิหมดเงินหลายแต่เราก็หาใหม่ได้เนาะ
แม่น
เงินบ่ได้เป็นอุปสรรคเด้
เงินหาใหม่ได้
หาใหม่ได้แต่ว่าแต่คนมันหาบ่ได้
แม่น คนน้อยยังบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เมือเรือน เมือบ้านยังสิได้อาบน้ำ
ลูกคนแรกว่าต้นกล้าทุ่มเทสุด
แม่นน่ะ
ทุ่มเทสุดๆเลย
ทุ่มเทให้ลูกไงได
ทุ่มเททั้งลูกทั้งเมีย
ท่ารถเด้อ
อารมณ์ แบบทุ่มเทสุดๆเลยนะ เบิ่งเป็นอย่างดีเลยครับแบบ
ท่า
เบิ่งให้สุดฝีมือ
ท่ารถวีโก้คอยาวมารับพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดก็ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้มา แม่แม่เป็นมาได้เลย
หายจักเทื่อเมื่อคืนเนี่ยบ่ต้นกล้า
อืม
น้องน้อยหายจักเทื่อเมื่อคืนนี่
โอ้หลายเทื่ออยู่ หลาย
จนบ่าวต้นกล้าบ่ได้นอนสองชั่วโมงสองมื้อเลยเนาะพี่น้อง
ไปนอนชั่วโมงเดียวเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่นอนชั่วโมงเดียว นั่นแหละพอลูกอ่อนนั่นนี่แหละจังไดก็เมียนขี้ลูกจังไดก็ <laughs>
เลยนอน ปวดหัว ที่นี่ไปงานซอยอดหลับอดนอนกินกาแฟไว้ดูเต็มร้อยแล้วก็
เพิ่นยังสิไปเฮ็ดเร่งงานพี่น้องเฮ็ดงานแล้วเพิ่นสิวิ่งมาหาลูกเพิ่น
ไปงานแล้วก็ แล่นมาหาลูกอีก เพราะว่า งานเขาเร่ง
ให้เขาอยากเร่งให้แล้วเนาะพี่น้อง
เขาเร่งให้แล้วมื้อนี้ เขาก็ไปพาเอา
เฮ็ดงานหยังก็เจ้าไปเฮ็ดนะ
ไปตีเพดานให้เขา
อืม
รับจ้าง
แม่นแหละ คนจากคนที่
เขาก็ สู้ชีวิต
บ่เคยได้ลูกเนาะเขาเจ้าก็ดีใจแรงพี่น้องเอ้ยความรู้สึกสองผัวเมียเขาเจ้า
ดีใจที่สุดเนาะเรื่องดีใจ
น่ะ
แต่
ดังกับตากันเสมอกันเลยบ่มีหัดดัง
ปล่อยบ่ออก
<laughs>
มันเสียงลูกหนาเต็ม
หมอมีใจหมอใหญ่มาหมอผู้ชายคนเดียวหมอสิขี้ดื้อว่าซั่นแหล้วนี่
เกือบมันเกือบบ่ต้นกล้าหายตอนอันนี้ที่น้องฟันเจ็บ
<laughs>
เป็น
อืม
บ่ได้ หายนะ
เพิ่นอยากให้นำมิ
เห็นเมียเจ็บ
เพิ่นอยากให้นำเมียเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็นเพิ่นเห็นเมียเพิ่นเจ็บเพิ่นเลยอยากให้นำ
คือทงเงินทงเตียง มันคือบางๆ
ใช้ชะนีน่ะมาแล้วบ่
มันหาแม่
ชะนีบ่ได้นอนสองคืนแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าตาชะนีแดงๆเพิ่นว่า
บ่ได้นอนตั้งแต่นั่นแหละ เมื่อนี้ก็นอนสองสองชั่วโมงอีกพอ
อ๋อ
ถ้าพ่อเป็นหนักเรียบร้อยสองชั่วโมง
สองชั่วโมงผู้ใหญ่จอยนับ เปลี่ยนเขาเจ้าเปลี่ยนกันนอนเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้บ่าวต้นกล้าแล้วก็ ชะนีแล้วก็พ่อใหญ่จอย ก๊อปปี้กับน้องนัดเมื่อเมื่อคืน
มาเผาลานทราย
เพิ่นดีใจหลาย
คนแรก ยังบ่ได้เมื่ออยู่แต่นี่
ยังบ่ได้เมื่อแต่มาตอนกลางคืน แต่ร้านใหญ่จังนอนซะนี่นะจ่อยพอดี <laughs>
ยังเหลือแต่กระดูกพอดีเลย
ร้านให้เพิ่นอยากให้ละร้านสามสี่เดือนพู้นแหล้วพี่น้องจักหน่อยก็เป็นตา
ตาแพงเนาะ
ตาแพงแล้วบัดนี้สิเห็นบ่อยแล้วบัดนี้
อ่ะตอนนี้ยังเป็นตาสร้างอยู่ตอนนี้ยังบ่ทันนะ เป็นตาสร้าง หน้าตาก็คือแม่ตาคือพ่อ
ไม่สร้างลูกไปได้
ตาสร้าง
เพิ่นบ่ได้ค่อยให้ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
เป็นตาเตะจังเลยไอ้ก็เป็นตาแพงเนาะ ตาตา ตาตาสร้าง
เป็นตาซัง
น่าจะเป็นโตมา
แม่นแหละ
ว่าว่าเป็นตาแพง
กินนมเก่งนะพี่น้อง โอ้ปากตีงแงกๆอยู่
ถ้าเป็นตาสร้างแล้วมันจะหลุดหลุดโลก ตาสร้างคือหมูคือมา เป็นหมูเป็นมาเลย
อืม
ว่าให้หักให้แพง โบราณ
หมูขึ้นมาเนาะ
เบาก๊อปปี้เพิ่นมานั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งอันเฒ่าพ่อกับตะกี้แต่เฒ่าก๊อปปี้ยังน้อยไปลักเอาแต่เฒ่าก๊อปนี่แหละมานอนมานอนนำ <laughs> บัดเฒ่าก๊อปตื่นก็ไห้เมื่อพี่น้อง
เฮ้ยมีตัดเอามาอยากตัดเด็กเมื่อเฮือนกันเนาะ
ไห้เมื่อ
เงินจังตา
เพราะว่าเพราะว่าเฒ่าก๊อปเพิ่นก็ย้านเฒ่าพ่อเอาเพิ่นบ้านนี้เพิ่นมีอั่นมีหลานชายแล้วบ้าน หลานชายมาน้อย โตเป็นตาแพงแท้ เป็นตาซัง เทิงพ่อทั้งลูกพ่อก็จอบอยู่เฮาว่าสิแกล้งบ่าวต้นกล้าพี่น้องบ่ให้บ่าวต้นกล้ามาจักจักสี่ห้าเดือน
ฮะ
เผื่อมาพอดีคานกึบดึบกึบดึบกึบดึบ
สบู่เฮาบ่ได้
หน้าที่ชั่วโมงมันน่ะซื้อมาจากของสามอันเปลี่ยน
เฮาบ่ได้เปลี่ยนอันนี้
แม่น
ซักแล้วเปลี่ยนซักแล้วเปลี่ยน
บ่ได้ซักหั้นเด้มันก็เลยแพ้หน้าแดงเบิด
เปิดมาอย่าลืมเด้อ
ซื้อน้ำยาซักให้เด้อน้ำยาซักเด็กน้อยน่ะ
อย่าซักเล็กน้อยพอ
<laughs> น้ำยาซักเสื้อเด็กน้อย ตอนนี้ก็เว้าบ่บ่สุดเออซักเสื้อผ้าเด็กน้อย
ใส่นะให้ใส่ปุ่มเอาใส่ปุ่มข้างใน
ใส่ปึ้มหัวสีอันนี้ชมพูนี่จักหน่อยมันสิเหี่ย
ไหนเออนี่เว้นปื้ม เว้นปื้ม
ตานั่นนั่นแหละ
อืม
เขาพร้อมมา
ตากันเลยตา
แม่นตาหิบๆก็เลยบ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย
เออ
ตามืดตามัว
ตาเกาหลีหน่อยนะพี่น้อง
โอ้ ย
แม่น
บ่าวเกาหลี
ตามืดตามัวตาบ่เห็นหุ่งเพิ่นว่า
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ก็สิเป็นบ่าวเกาหลีคือกันบ่จักนี่
พอมันพอมันเกาหลีพอมัน
จัก
ตัดแบบ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องดูซุมเจ้า ตาเกาหลีพี่น้อง
พ่อเพิ่นเป็นตาเกาหลีพี่น้อง
อื้อ ลูกก็เลยสิได้ตาเกาหลีนำบ่าวต้นกล้านั่น บ่าวอันก๊อปปี้นะเว้าแต่พี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเว้าแต่อ้าย เมื่อคืนนี้บ่าวก๊อปเพิ่นก็มา เมื่อเช้าเพิ่นก็ว่าสิมากันแต่ดึกๆหักแปดโมงพี่น้องเอ้ยจึงได้มาเห็นซุมเฮา
เพื่อแม่ใหญ่ชื่นที่หนึ่งเขาแล้วพี่น้อง
อ๋อเพิ่นแม่ยายจื้อนึ่งข้าวแล้วอีก
นอนลืมตื่นมายังจิ
แกงเฮ็ดอีก
สงสัยแม่ยายจื้นนอนลืมตื่น
ไม่ใช่เพิ่นนอนดึกเมื่อคืนนี้เพิ่นเป็นห่วง่หลานเพิ่นอยากเห็นหน้าหลานเพิ่นก็เลยนอน
แม น <laughs>
บัดสิแกล้งเพิ่นนอนบัดนี้
แม่นแม่น
ฮ้ายลืมตื่นติ
แม่น
ลงวัดเพิ่นก็ลงลงจังหันเพิ่นก็ลงช้ากว่าหมู่
เออ แม่นเพิ่นลงช้ากว่าหมู่
กูเถื่อดอกเพิ่นลงสา
อันนั้นมันเป็นสเต็ปของนางลงช้าช้า
แต่ก็แบบ
<laughs> เพราะว่า
เพิ่นแค่พอเพิ่นก็ถาได้
แม่นของของนางลงคุมื้อคือกันนางก็บ่เคยขาดนะ แต่ว่าเรือนเรานี่บ่เคยขาดพี่น้องจังฮอกจังหันน่ะลงไปคุมื้อ แบบมีหยังก็เพิ่นก็ท่า สวยก็ลงคือเก่าเพิ่นสิบ่ท่าสิไปไส
มาเบิ่งมาตรการสิลุกเอง ไปทำกันก็ได้
ทุกคนมานั่งบ่มีหยังดอกทุกคนคือ
แม่น
แม่ใหญ่จ้อยบ่อยากให้เอามา
ทีมก็บ่มี
ซุมโตได้หยังมากินน่ะเฮ้ย
ทีมมันอยู่
ติหยังล่ะ
ก๊อปปี้ แกงเห็ดนำบ่
แกงเฮ็ดนำ
โอ้ย เต็งว่าสิเมือกินอยู่เรือนนั่นแหละบ่กินดอกอันนี้ พี่น้อง คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวก๊อปปี้ในเด้อพี่น้องสนีเป็นตากล้องให้ สบายดี